คือบริเวณเนี้ยสนิมจับเต็มทำให้ เวลาเราปิดอย่างเงี้ยน้ำมันก็ยังซึมได้อยู่นะครับ เศษสนิมมันไปก่ออยู่ทางลูกบอลนี้นะครับทำให้น้ำมันซึมออกไปได้นะครับ สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาซ่อมก๊อกน้ำที่น้ำหยดไม่ยอมหยุดแบบนี้นะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าใครที่เจอก๊อกน้ำหยดแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งซื้อใหม่มาเปลี่ยนนะครับ ลองเช็คแล้วก็ลองซ่อมดูก่อนนะครับ สาเหตุที่น้ำมันหยดแบบนี้ เป็นได้หลายสาเหตุนะครับ หลักๆมันก็จะเป็นที่ตรงหัวตรงนี้นะครับ บางทีข้างในมันจะมีลูกยาง แล้วพอมันกรอบมันสึกแล้วมันก็อาจจะแตกแล้วน้ำก็ซึม หรือว่าอาจจะเป็นที่ลูกบอลวาล์วข้างในเนี่ยมันจะเป็นลูกบอลกลมๆนะครับ มันอาจจะมีพวกคราบสนิมหรือว่าพวกคราบหินปูนมันก่ออยู่นะครับทำให้ลูกบอลมันจะปิดไม่สนิทนะครับ น้ำก็อาจจะซึมมารอบๆลูกบอลได้นะครับ หรือบางทีวาล์วมันอาจจะเสื่อมจริงๆนะครับ ถ้าลูกวาล์วเสื่อมจริงๆเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ เราแกะดูแล้วก็เราค่อยซ่อมข้างในดูนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องไปปิดน้ำก่อนนะครับ นี่นะครับ เราก็ปิดน้ำก่อนนะครับ หลังจากที่เราปิดน้ำเสร็จนะครับ เราก็เปิดน้ำทิ้งไว้นิดนึงนะครับ ให้น้ำมันไหลออกมาหมดก่อนนะครับ พอมันออกมาหมดแล้วเราก็ถอดเลยนะครับ แล้วก็หมุนเกลียว โอ้ มันค่อนข้างแน่นมากนะครับ มันแน่นเกินไปนะครับ ผมต้องใช้คีม ช่วยหมุนนะครับ โอ้ โอ้ หักเลย หักเลยนะครับ <laughs> แบบนี้ก็ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ทุกท่านดูนะ สังเกตข้างในนะครับ ว่ามันจะมีเนี่ยที่สนิมจริงๆนะครับ นี่นะครับ ทุกท่านดูนะ คือบริเวณเนี้ยสนิมจับเต็มทำให้ เวลาเราปิดอย่างเงี้ยน้ำมันก็ยังซึมได้อยู่นะครับ เศษสนิมมันไปก่ออยู่ทางลูกบอลนี้นะครับทำให้น้ำมันซึมออกไปได้นะครับ แต่ตอนนี้คือมันหักแล้ว เดี๋ยวเรายังไงก็ต้องเปลี่ยนอันใหม่นะครับ หลังจากที่ผมถอดก๊อกตัวนี้มาแล้วนะครับ แล้วมันก็หักเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็ไหนๆแล้วผมก็มาเทียบกับก๊อกตัวนี้ให้ทุกท่านดูเลยแล้วกันนะ ก็เราสังเกตดูนะครับว่าระหว่างก๊อกสองตัวเนี่ย สาเหตุที่มันหักก็คือตัวนี้สีแดงมันจะเล็กกว่าตัวสีฟ้านะครับ ดูหัวก๊อกนะครับเนี่ยหัวก๊อกมันก็จะเล็กกว่าตัวนี้นิดนึง ตัวคันโยกเปิดปิดมันก็เล็กกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ดูเหล็กของมันนะครับ รู้สึกว่าเหล็กของตัวนี้มันจะเป็นเหล็กที่เบากว่านะ แต่เหล็กของตัวสีฟ้าเนี่ยมันจะหนักกว่านะครับ ซันวาตัวนี้เป็น ก๊อกมียี่ห้อ แต่ตัวนี้ไม่มียี่ห้อนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าใช่ยี่ห้อหรือเปล่านะ น่าจะใช่เลย แต่ว่าคุณภาพคือ พูดง่ายๆคือตัวนี้ราคาถูกกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ซื้อมาแพงกว่าตัวนี้นะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากได้ก๊อกที่แข็งแรงหน่อยก็แนะนำให้ซื้อก๊อกที่มันใหญ่ได้มาตรฐานนิดนึงนะครับ คือขนาด4หุ่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้แข็งแรงกว่า ตัวนี้ มันหนักกว่านะครับอ่ะทีนี้เราก็มาดูว่า สาเหตุที่น้ำมันหยดนะครับ เมื่อกี้ผมก็ให้ดูแล้วนะครับ ว่าข้างในมันตัวลูกบอลเนี่ยมันเป็นสนิม น้ำมันก็เลยซึมได้นะครับ แล้วเราก็มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือเคยใช้มาแล้ว แต่ว่าใช้ไม่นานตัวนี้ก็ยังใหม่อยู่นะ เนี่ยลูกบอลนะครับเนี่ย ลูกบอลมันยังใสวิ้งเลยนะครับ ข้างในยังไม่เป็นสนิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าก่อนเปลี่ยนเนี่ยผมจะ ให้ทุกท่านดูก่อนนะว่า ตัวนี้ถ้าถอดได้นะ ถอดได้แบบนี้นะ คือถอดได้แบบมันยังไม่หักนะครับ ขึ้นสนิมแบบนี้วิธีแก้ก็คือเราก็สามารถที่จะเอาน้ำยาทาเล็บนะครับมาทาบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าก่อนทาเนี่ยเรา ต้องใช้ผ้าเช็ดให้แห้งก่อนนะครับ เนี่ยเอาผ้ามาแล้วก็ เช็ดอย่างเงี้ยเช็ดให้แห้งนะครับ รอให้แห้งแล้วก็เอาน้ำยาทาเล็บทา หรือว่าเอาน้ำยากันสนิมมาฉีดให้มันช่วยลดสนิมนิดนึงนะครับ นี่นะครับแล้วก็ฉีดน้ำยากันสนิมนะครับ สังเกตว่าหลังจากที่ฉีดโซเน็กเข้าไปนะครับ มันก็จะทำให้เปิดปิดง่ายขึ้นนะครับเนี่ยเวลาเราหมุนนะ มันจะไม่ฝืดนะครับ เมื่อกี้นี่มันฝืดมากนะครับ มันจะทำให้พวกสนิมเนี่ยมันจะค่อยๆลอกออกนะครับ เดี๋ยวไอ้ลูกบอลเหล็กเนี่ยมันก็จะใสขึ้นนะครับ ตรงนี้มันจะมีลูกยางอยู่ ลูกยางมันก็ยังโอเคอยู่นะ แต่ว่าเหล็กบอลของวาล์วตัวนี้มันเป็นเหล็กคุณภาพไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าก๊อกที่มีคุณภาพเนี่ยเหล็กวาล์วตัวนี้ลูกบอลตัวนี้มันจะเป็นอลูมิเนียมเป็นพวกสแตนเลสนะครับ สนิมมันจะขึ้นช้ากว่านะครับ แต่ตัวนี้ใช้มา1 ปีกับ 10 เดือนนะครับ มันก็ขึ้นสนิมแบบนี้แล้วนะครับ ยิ่งก๊อกตัวไหนที่เราไม่ค่อยได้ใช้เราทำไว้แต่เราไม่ได้เปิดปิดบ่อยๆเนี่ย สนิมมันก็จะกัดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ให้เรา หมั่นเปิดปิดด้วย ถ้าไม่หมั่นเปิดปิดเนี่ยตรงนี้สนิมมันก็จะจับแบบนี้นะครับ อย่างเงี้ยมันก็จะเสียไวนะครับ โอเค อันนี้คือวิธีแก้น้ำหยดแบบง่ายๆนะครับ ก็คงจะไม่ไปต่อให้ทุกท่านดูแล้วนะครับ เพราะว่าท่อนี้มันแตกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาท่อใหม่ไปเปลี่ยนละกันนะครับ โอเคครับ ถ้าใครที่ซ่อมได้นะ ก็สามารถเอากลับมาลองแล้วก็ ลองเปิดน้ำดูว่าถ้ามันไม่หยดแล้วก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้ามันยังหยดอีกนะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็หักแล้วมันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ก็วิธีเปลี่ยนกลับไปก็ง่าย ๆนะครับ ก็เราก็พันเทปพันเกลียวนะครับ โอเค หลังจากที่เราพันเทปพันเกลียวเสร็จแล้วก็ต่อเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่ก๊อกใหม่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลองไปเปิดน้ำก่อนนะครับ แล้วเราก็มาเปิดตรงนี้ดูนะครับ เราก็เปิดน้ำนะครับ ทีนี้เราก็ลองเปิดน้ำดูนะครับ น้ำไหลแล้วนะครับ แล้วก็ลองปิดดูนะ ก็สรุปง่ายๆนะครับว่า ตัวนี้นะครับ ถ้าน้ำหยดแล้วก็ทำตามวิธีที่ผมบอกมานะครับ ถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ค่อยเปลี่ยนตัวหัวนี่นะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วพวกนี้มันก็จะเป็นสนิมข้างในนี่นะครับ ถ้าเป็นมากๆนะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะซื้อหัวก๊อกที่แข็งแรงหน่อยนะครับ ที่มีคุณภาพดีหน่อยนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ